โอเคนะครับสวัสดีกันด้วยนะครับ
เออ ไปก่อนเลย
วันนี้เราก็มาอยู่กับ Minecraft อีกแล้ว จะมาต่อกันใน part ที่สองนะจาก part ที่แรกที่เราเอาชีวิตรอด
เดี๋ยว
โดยยังไม่ถึงกลางคืนนะครับ วันนี้จะมาเอาให้ถึงกลางคืนเลยแล้วกันนะครับ
เปิดเพลงฟังดีกว่า เดี๋ยวรอไอ้นิวมันอัพคลิปลง เปิดเพลงฟัง เปิด I don't care ฟังดีกว่า
โอเคเราก็อยู่กับแขกรับเชิญคนเดิมนะที่รีวิวเกม ยิงปืนไปนะครับ หน้าตาสบลหมากครับ โอเคนะครับ เราก็อยู่กับ
I don't
เฮ้ยเบาๆดิ
care
โอเคนะเราก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับ จะมารีวิว
นิวกูรู้มึงอยากฟัง I don't care
โอเคนะครับ
นิวอยากฟัง I don't care เปล่า
เราก็ตอนกลางคืนกันแล้วนะครับ เราจะยังไงดีโอเคนะครับ แล้วก็หาบ้านอยู่กันนะครับ เราไม่มีบ้านนะครับ เราได้เหล็กแปดอันนะครับ
นิวจะเอาคลิปมึงอ่ะแชร์ในไอ้นี่อะไรวะกูจะเอาคลิปมึงไปแชร์ในไอ้นี่เว้ยไปแชร์ในเฟซ
โอเคนะครับ แล้วก็ขุดแร่กันเลยนะครับ
เพราะว่า นี่ทำไมภาพดำอ่ะมึงวางโทรศัพท์ไว้เหรอ
ใช่ครับ ตอนนี้เรากำลังขุดแร่อยู่นะครับ เราต้องระวัง creeper กันนะครับท่านผู้ชม creeper เป็นสิ่งที่ดี โอเคนะครับ กว่าผมจะทำคลิปได้คลิปหนึ่งนี่มันนานมากครับ ต้องใช้เวลากันหน่อย อันนี้ part
เสร็จยังอ่ะ
อันนี้ part ที่สองกันแล้วนะครับ เราจะมาเล่นหาคน
เสร็จยัง
กันนะครับ
เสร็จยัง
โอเคนะครับ ก็มีเสียงรบกวนนะครับ เป็นเพื่อนผม
I don't care I don't care
โอเค เขารบกวนมากเลยครับตอนนี้ ก็ขออภัยด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หน้าเขาเหมือนไฮเบมโมมากครับ
เดี๋ยวคลิปมึงเสร็จยังเนี่ยกูเสียวกูจะดู
ไม่อะตอนนี้ยังไม่ทันจะตอนเช้าเลย เราจะย้ายบ้านกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้
อ้าวมึงต้อง เดี๋ยวมึงไปปรับค่าให้มันเป็นเจ็ดร้อยสี่สิบดิเฮ้ย
เฮ้ยทำคลิปนี้เสร็จก่อน เดี๋ยวรีวิว เอ้ยไม่ใช่ดิ เดี๋ยวเล่น part สองเสร็จก่อน part แรกแกดูไปยังอ่ะ
มึงอะไปเปลี่ยนให้เป็นเจ็ดร้อยสี่สิบ
part แรกแกดูไปยัง part แรกเอาชีวิตรอดอ่ะ
ภาพมันจะได้ชัด กูดูหมดแล้วเนี่ย
เอาเหรอ เขาหาบ้านอยู่เนี่ย
ที่ไหนได้ฮะมันก็ชื่อรีวิว
แต่นี้รีวิวแล้วแล้วเปลี่ยนนะเนี่ย โอเคนะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็หลงทางกันแล้วนะครับ เราไปหาบ้านอยู่
ไม่อยากรู้อ่ะ
กันนะครับ โอเค creeper ครับ creeper มาแล้วครับ โอ creeper ครับ เอื้อ
กูไม่น่าเชื่อนิวเจอ creeper
creeper เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเด็กนะครับ ท่านใดที่มีอุปทานก็ขออภัยด้วย
เอ๊ะ นิวต้องติดยังเนี่ย
โอเคนะครับ เจอ creeper อีกตัวแล้ว แล้วก็ระเบิดไปแล้วนะครับ
แม่งไม่อยากรู้เลยอะ
โอเคนะครับ ก็มีคนกวนประสาทนะ ขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ เราเจอดินแดนใหม่ครับ ดินแดนอะไรไม่รู้ทะเลเป็นสีดำนะครับ ไม่รู้ทำไมทะเลถึงเป็นสีดำนะครับ แม่ทะเลสีดำโอเคนะครับ เราจะหาบ้านอยู่แถวนี้กันแล้วกันนะครับ เราจะอยู่ตรงไหนกันดีนะครับ
ยัง ดูเสร็จยังเอ้ย ไอ้นี่เสร็จยัง
โอเคนะครับ เราก็ สร้างที่อยู่ตรงนี้กันเลยนะครับ
นิวโหลดเสร็จยังเนี่ย
โอเคนะครับ ตรงนี้เราก็เจอที่อยู่แล้วนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามกดไลค์และกดสับตะไคร้กันด้วยนะครับ ตะไคร้นะครับ